สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสารวัตรเถื่อนครับพ่อลูกอ่อนนอนน้อยครับ นี่น้อง
พอ
พลอปนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบนะครับไมค์ DJI ไมค์นะครับเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆนะครับ ดูการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้พอแกะออกจากกล่องออกมานะครับ ก็จะพบว่า ตัวส่งสัญญาณไมค์นะครับ2อันเนี่ย นะครับ มันมีไฟแถบสถานะ เปิดอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มันก็มีการเชื่อม ต่ออัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดลอง ใช้ตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับ ไปติดตั้งอยู่ที่ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ลองบันทึกคลิปวิดีโอ แล้วก็บันทึกเสียงดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ป๊อปลองพูดดูสิครับ พูดเลยครับ ไม่ต้องหยิบขึ้นมาครับ เสียงมันเข้าอยู่แล้ว เอาพูดไปตามปกติเลย มองกล้องแล้วก็พูดเลยครับ พูดเลย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวดูครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติภพ ปาปะใน ชื่อเล่นน้องพบพบอายุ4 ขวบพ่อชื่อสมภพแม่ชื่อแม่แพร อนุบาล2/1 2/1อนุบาลกิติยา
ครับผมเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าเสียงทดสอบเป็นยังไงนะครับบ๊ายบาย
บายบายบาย
เดี๋ยวลองเปิดดูครับ การเชื่อมต่อ DJI MIC นะครับกับ โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นการบันทึกภายในห้อง นะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ อยู่บนบ้านนะครับ ถ่ายผ่านกระจกออกมาข้างนอกนะครับ ตอนนี้เรา เชื่อมต่อไมค์นะครับ เอาไมค์มาอยู่นอกห้องอยู่นะครับรัศมีนะครับ ระยะห่างตอนนี้น่าจะประมาณสัก 5 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นการบันทึกผ่าน กระจกนะครับ แม่ก็บันทึกในห้องนะครับ ผ่านกระจกออกมาดูที่ว่าเสียงสัญญาณเป็นยังไงนะครับ รับได้จริงไหมอะไรยังไง มีความชัดเจนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดี